ค่ะมื้อนี้นนทิยาก็มีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขสูตรคำนวณเอ่อตำลาวของพี่วาดนะคะพี่วาด แนวทางของเพิ่นเข้ามาหลายงวดนะคะ แต่ว่างวดที่ผ่านมาหลุดนะคะ ตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดเป็นเรื่องธรรมดาธรรมชาตินะคะสำหรับงวดนี้พี่วาดให้มาแล้วนะคะตำลาวงวดวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมให้มาแล้วจะเป็นตัวใดจะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับพี่วาดตำลาวงวดวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองห้าหกแปด นะคะ พี่วาดสวัสดีค่ะ
ฮัลโหล จ้าสวัสดีจ้า กลับมาแล้วเหรอคะ
วะ กลับมาแล้ว กลับมาถึง สี่โมงเย็น ก็เลยไปถ่ายคลิปนะจอย กลัวพี่วาดไม่ว่างก็เลยไม่ได้โทร
เออ เออโทรมาพอดีจะปิดเสียงโทรศัพท์ไง
พูด พูดผ่านคลิปพูดผ่านคลิปเลยเนาะ
เลยไม่ได้ยิน
เพราะว่าที่ เอฟ ซี โอนมานนทิยาโอนให้พี่วาดหมดแล้วเนาะ
จ้าจ้าหมดแล้วจ้ะ อันนี้อัดคลิปยัง
อัดแล้วอัดแล้ว กลัวเขา
อ่ะ
ว่าเงินไม่ถึงมือ สี่ห้าคน
อ๋อถึงถึงถึงหมดค่ะ
โอนไปแล้ว
นนทิยาไว้ใจได้
ค่ะ แล้ววันนี้จะมีแนวทางรัฐบาลไทยหรือตำลาว
รัฐบาลไทยไอ้นนทิยาลงไปแล้วไม่ใช่เหรอจ๊ะ
ค่ะลงไปแล้ว
อ่า มีตำลาวจ้ะตำลาวจ้ะ
วันวันวันที่ยี่สิบห้าตำลาวเนาะ
วันที่ยี่สิบห้าจ้ะ
มี เอฟ ซี ฝากถามว่าแนวทางของพี่วาดเลขลาวเนี่ย ถ้ามันถ้ามันหลุดแล้วมันมันจะหลุด กี่งวดแล้วมันเข้ากี่งวด ถ้ามันเข้าแล้วมันเข้ายาว ใช่ไหม
เออมันมันเข้าแล้วมันเข้าติดติดกันมันเพิ่งหลุดไปงวดเดียวเนี่ยมันเข้ามา
ค่ะ
เจ็ดแปดแปดงวดแล้วมั้งแล้วมันเพิ่งหลุดงวดหนึ่ง ทีนี้เราไม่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 แน่ใจแต่คิดว่ามันมันไม่หลุดยาวหรอก
อ๋อ ค่ะ
เพราะว่าวันนี้รู้สึกว่าพี่ว่าจะให้ตัวกันไปด้วยเพราะว่าพี่ว่าใช้สองสูตรรวมกันเพราะว่ามันหลุดไปแล้วงวดหนึ่งพี่ว่าก็กลัวเดี๋ยวมันกลัวมันเบิ้ลไง
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยกันเอาไว้ เอาตัวกันไว้ด้วย
ค่ะ
อืม
ค่ะนนทิยาพร้อมแล้วค่ะ
ก็ อ่าพร้อมแล้วนะ วิ่งวิ่งเก้าบน ล่างเลยจ้ะ
วิ่งเก้า บนล่าง
วิ่งเก้าบน
วิ่งเก้าบน
จ้ะเน้นบนเลยดีกว่า วิ่งเก้าบน
วิ่งเก้าบน
จ้ะ
จับคู่
จับคู่เก้าสาม
เก้าสาม
เก้าห้า
เก้าห้า
เก้าแปด
เก้าแปด
เก้าสี่
เก้าสี่
สี่คู่แล้วก็ให้กันไว้สองคู่นะกันก็ซื้อน้อยหน่อยก็ได้
เก้า กัน
กันแปดหนึ่งกับศูนย์สาม
แปดหนึ่งกับศูนย์สาม
จ้ะ จะทิ้งพี่ก็เสียดายน้องก็เลยต้องเอาสี่เก้าสี่กับเก้าห้าไว้ด้วยจริงๆจะทิ้งเก้าสี่ก็เสียดายเก้าห้าก็เลยเอาไปเลยเลขมันสวยแต่แต่แต่สำหรับพี่วาดพี่วาดเน้นชอบมากเลยเก้าสาม
เน้นเก้าสาม
อืมพี่วาดชอบมากเลยเก้าสาม
ทั้งหมดทั้งมวลนี้
ลองเก้าแปด
เน้นบนกั้นล่างใช่ไหมพี่เน้นบนกันล่าง
เน้นบนกันล่างเหมือนเดิมจ้ะ แต่เลขกันนี่เลขเลขที่กันนี่ มันจะส่วนมากมันจะชอบมาล่างนะ มันก็แล้วแต่อันเน้นบนกันล่างไว้เนี่ย
อืม
ซื้อเผื่อไว้ข้างล่างก็เบาหน่อยบนก็เยอะหน่อย
ส่วนมากแนวทางของพี่ถ้ามานี่มาตรงๆใช่ไหม
ใช่ ใช่ส่วนมากมาตรงที่ตั้งหลักเอาไว้ให้เลยส่วนมากมาตรงน้อยครั้งที่จะกลับ แต่ถ้าคนนั่นก็คนมีทุนก็
สรุป
กันกลับไว้มั่งก็ได้ จะได้ไม่พลาดเพราะมันก็ไม่เยอะคู่เท่าไหร่เต็มที่จริงๆต่อไปเนี่ยพี่จะให้แบบเอาชัวร์ๆนะเพราะมันเผื่อบางทีมันมีทั้งบนมันเข้าทั้งบนทั้งล่าง มันชอบเข้าบนล่างพี่ก็จะกันไว้ให้อย่างนี้ดีกว่าพี่จะกันไว้ให้สามคู่เก่งสามคู่ดีไหม
ค่ะ เน้นสามคู่กันสามคู่
เออหกคู่ทุกงวดทุกงวดเลย
ค่ะค่ะ
มันมีเปอร์เซ็นต์มันมีทั้งไปทั้งบนทั้งล่างได้ไง
แล้วอย่างอย่างเลขรัฐบาลไทยนี่เข้ามากี่งวดแล้วคะ
รัฐบาลไทยจริงๆแล้วงวดที่แล้วมันเข้านะห้าสองอ่ะ
ห้าสองเข้าห้าสอง
เออ เออ แล้วมาเข้าโต๊ด แต่งวดที่แล้วงวดที่ผ่านมาเนี่ยงวดนู้นนะห้าสองงวดนู้นงวดที่ผ่านมาเนี่ยพี่ไปเก็ง พี่ไปเก็งไอ้เก้าสามเยอะ
อ๋อเน้นเก้าสามมันออกหกสาม
เออ มันออกหกสามไงแต่พี่ก็ยังยังได้นิดหน่อยกันไว้นิดหน่อยไง เออ
รัฐบาลไทยส่วนมากมันจะมาสามตัวหางเดียวใช่ไหมคะ
ใช่ใช่พี่จะให้สามตัวหางเดียวแล้วก็สองตัวนั่นคือกลับ สองตัวก็ซื้อหนักบนกันล่างอ่ะเหมือนเหมือนเหมือนกับหวยลาวเนี่ยหนักบนกันล่าง
แล้ว แล้วเลขลาวนี้พี่ไม่มีสามตัวสี่ตัวเหรอคะ
มัน พี่พี่ชอบแบบว่าสองตัวมากกว่าสามตัวเดี๋ยวมันไม่เข้าแล้วเสียดายตังค์หลักร้อยพี่ไม่มั่นใจไง
อ๋อ อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อส่วนมากสองตัว
เพราะพี่ไม่เออพี่ไม่ให้ไม่อยากให้ซีซัวน่ะให้ซีซัวไปไม่ถูกก็เสียดายคนที่ทุนน้อย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมในเราพูดความเป็นจริงอะนะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออ ถามว่าสองตัวมันก็รวยได้นะแต่เราเราไม่โลภมากอ่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ
เออถ้าวันไหนพี่วันไหนงวดไหนพี่ทำได้มีหลักร้อยที่ชัวชัวร์พี่ทำพี่ว่ามั่นใจว่าตัวเนี้ยจะมาหลักร้อยอ่ะพี่จะให้สามตัวไป
ค่ะ
อืม
ค่ะ ขอบคุณพี่วาดมากๆนะคะ
แต่
ที่ให้แนวทางวันนี้ขอให้
จ้า
เอฟ ซี โชคดีกับแนวทางของพี่วาดนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
จ้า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 สวัสดีจ้าขอให้รวยๆทุกคนนะคะ เอฟ ซี นนทิยาด้วยวันนี้ถูกหวยนะจ๊ะฝันดีไม่ใช่เลยจ้า
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ <laughs> ฝันดีอยู่
<laughs>
แต่ไม่รู้ว่ามันจะเป็นเหมือนเดิมไหมแต่เอ่อแต่ก่อนถ้าหนูฝันแบบนี้มันจะถูกนะ แต่นี่มันไม่ได้นอนที่บ้าน
เหรอ
เมื่อคืนนอนอยู่ที่อุดร มันไม่ได้ไม่ได้นอนที่บ้านนอนเปลี่ยนที่ไม่รู้จะยังไง
อ่า
แต่ฝันเกี่ยวกับรถน่ะ
อ่า
นอนที่บ้านน่ะ ฝันกลางวันก็นอนไม่สบายวันนั้นนอนกลางวันก็ฝัน กลางคืนก็ฝันนะขับรถ หรือว่าเป็นเพราะเราขับมันทุกวันแล้วเราฝันตามหรือเปล่า อันนั้นหนูก็ไม่รู้
ไม่หรอกขับทุกวันไม่ฝันตามหรอกพี่ขับทุกวันพี่ยังไม่ฝันตามเลย
ไม่รู้ว่า ทางไม่เคยไปก็ไปแล้วไม่เคยถอยก็ถอยอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่รู้ว่า
เออนั่นแหละ เหมือนพี่อยู่เลยพี่เคยนนทิยาพี่เคยฝันว่าขับรถถอยหลัง
ไม่รู้มันจะมาไหม
ทะเบียนรถพี่เนี่ยมันออกเลขท้ายสองตัวในฝันของพี่นะอ่า
ค่ะ ค่ะ
ของพี่มันสองหนึ่งแปดมันก็ออกหนึ่งแปดแปดหนึ่งวันนั้น
ค่ะ ค่ะ
แต่มันออกบนนะสามตัวบนอะไรไม่รู้ตัวตัวนึงเก้ามั้งเก้าแปดหนึ่งเก้าหนึ่งแปดอะไรนี่แหละ
ค่ะ
แต่ทะเบียนของพี่มันสองสองแปดหนึ่ง มันก็ออกแปดหนึ่งหนึ่งแปด ถอยรถถอยถอยหลังแต่พี่ถอยชนนะ
ค่ะ แต่อันนี้มันไม่ได้ชนมันถอย แล้วอีกวันหนึงก็ฝันว่าขับไปตลาดทางเล็กๆก็ไปได้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ก็เลยว่า เอ๊ะก็เลยไปซื้อไว้ซื้อแล้วก็มาฝันว่าเป็นนึ่งข้าวนี่แหละไม่รู้จะเข้าหรือไม่เข้า
อ่า
อ้าวไม่รบกวนพี่วาดแล้วค่ะ
อ่า
ขอบคุณมากๆนะคะ
จ้า
ที่ให้แนวทางค่ะสวัสดีค่ะ
จ้าจ้าจ้าสวัสดีจ้า
ค่ะพอเป็นพี่น้อง เอฟ ซี ก็สิได้ยินแล้วนะคะ แนวทางของพี่วาดนะคะ เป็นแนวทางตำลาวงวดวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองห้าหกแปด นะคะ เพิ่นให้วิ่ง เก้า บนเน้นบนนะคะ จับคู่ให้ เก้าสาม เก้าห้า เก้าแปด เก้าสี่ นะคะ กัน แปดหนึ่ง กับ ศูนย์สาม เลขกัน เพิ่นบอกว่าส่วนมากมันจะมาลางนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่เน้นละเน้นบนกันล่าง เน้นเน้นตรงๆนะคะ เน้นมาตรงๆนะคะ นะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีแนวทางของพี่วาดนะคะ